สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีเนาะจ้า สวัสดีวันวาเลนไทน์เนาะจ้ามื้อนี้บรรยากาศข้างนอกก็มีแต่หมอกจ้า อยู่กับตื่นแต่เช้ามาว่าสิมาจัดกับข้าวกับน้ำไว้ท่าลูกๆกับคุณสามีเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ว่าซั่นจ้า แต่ที่ไหนได้พ่อบ้านตื่นก่อนอยู่อีกจ้าพี่น้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เช้ามาจัดเตรียมอาหารไว้ท่าลูกๆไว้ท่าเมียแม่จ้าเบิ่งแหน่ หน้าตาอาหารเช้าวันวาเลนไทน์ฝีมือพ่อบ้านก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า มีขนมปัง มีไข่ดาว มีกุ้ง นางไปซื้อของแต่เช้าเนาะจ้า กับปิดห้องครัวบ่ให้อยู่เข้าไปเลยเด้อจ้าพี่น้องบอกว่าให้อยู่นั่งท่าซื่อๆเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นขนมหวานของโปรดของอยู่เลยจ้าพี่น้อง อันนี้กินคู่กันกับกาแฟเนาะจ้า กาน่ารักไปอีกแบบนะจ้าพี่น้องโดนๆคุณฝาชีนางก็สิเฮ็ดแบบนี้แล้วจ้าอันนี้ก็สิเป็นขนมหวานที่นางเป็นเค้กไปซื้อมาเนาะจ้ากับผลหมอกผลไม้ก็จัดจานฝรั่งน้อยตื่นขึ้นมาก็กินอันนี้เป็นดอกไม้ จากพ่อปู่พ่อปู่ก็หอบดอกไม้มาให้อยู่แต่เช้าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ว่าซั่นจ้า ลูกๆตื่นขึ้นมาก็พากันมากินข้าวเช้าพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะจ้ากินแล้วแล้วเฮาก็ พาจินกับกายาไปย่างจ้ามื้อนี้อากาศก็หนาวคือเก่าเย็นจ่อยๆมีแต่หมอกจ้า ผู้บ่าวสามคนก็ย่างนำหน้าแม่ไปละจ้าชายหนุ่มของบ้านสามคนเนาะจ้า เฮาก็สิย่างมาทางเก่าซุมื้อล่ะเนาะจ้าฝรั่งน้อยนางก็ถือรถอิหยังมานำบุไปย่างหาใดก็หอบนั่นหอบนี่มานำจ้า ที่พี่น้องเห็นนี่เป็นต้นแอปเปิลกับต้นเบรียเน่นะจ้าต้นต้นลูกแพรเนาะจ้าแต่ว่าช่วงหน้าหนาวเขาสิใบสิพัดทิ่มหมดจ้าพี่น้องอยู่ก็ซื้อเป็นของขวัญเป็นขนมคุกกี้ให้ฝรั่งน้อยกับพี่กาวคนละห่อแล้วก็ ซื้อเสื้อให้พี่ก้าวแล้วก็ซื้อเสื้อกับอ่า ของใช้นิดนึงให้คุณสามีเนาะจ้ะก็เป็น ของเล็กๆน้อยๆเนื่องในวันวาเลนไทน์เนาะจ้ะลูกๆก็สิชอบว่าอยู่ก็สิห่อของขวัญน้อยๆเนาะจ้ะฝรั่งน้อยน่ะดีใจได้เปิดของขวัญจ้ะ ก็เป็นวันวาเลนไทน์สบายๆแล้วจ้ะก็ใช้ชีวิตปกติเพราะว่าลูกๆก็มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนหยุดเรียนอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ตกมาช่วงบ่ายมีแดดออกจ้ะอากาศก็สิแบบนี้ล่ะจ้ะแปรปรวนแต่เช้านี่สิมืดมีแต่หมอกสายๆมา ดวงอาทิตย์ก็สิขึ้นก็สิมีแดดอยู่ก็สิปั่นจักรยานไปซื้อของนะจ้ะแล้วก็เฮาก็สิพากันไปเล่นกีฬากันนะจ้ะน้องกาวน้องมิกกี้กับคุณฝาชีนะจ้ะมื้อนี้อยู่เฮ็ดเป็น สลัดผักรวมนะจ้ะอยู่ก็สิใส่ หัวหอมมีข้าวโพดมีถั่วแดงมีเขือเทศแล้วก็ปาปริก้าเนาะจ้ะ ส่วนน้ำสลัดก็สิเป็นเฮ็ดน้ำสลัดสูตรน้ำใสแบบที่อยู่เคยเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะก็กินมื้อนี้เราก็เฮ็ดพิซซ่ากินกันกินข้าวแล้วก็พากันแล่นไปบ้านพ่อปู่แม่ย่ามื้อเช้านี้คุณฟ้าชีก็ซื้อดอกไม้แล้วก็ซื้อเค้กไปให้พ่อปู่แม่ย่าวางไว้บ้านแต่เช้าแล้วเนาะจ้ะ กับพาฝรั่งน้อยไปเล่นอยู่นำพ่อปู่แม่ย่าจักคราวหนึ่งเนาะจ้ะพ่อปู่เลาก็ออกมาทำความสะอาดสวนโน่นนี่นั่นของเลาเนาะจ้ะเลาไปสูบน้ำออกจากสระว่ายน้ำเนาะจ้ะสระว่ายน้ำช่วงหน้าหนาวพ่อปู่เลาสิเอาผ้าคลุมไว้เนาะจ้ะตอนนั้นอยู่เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเอาผ้าคลุมไว้เวลาฝนตกเวลาหิมะลงมาน้ำข้างบนมันสิบ่ได้ไหลลงข้างล่างเนาะจ้ะนี่ก็สิสูบน้ำที่อยู่บนผ้าออกเพราะว่าผ้ามันตึงมันสิขาดเนาะจ้ะตอนนี้ในสวนก็บางบางพื้นที่เนาะจ้ะก็มีแบบฤดูก็มีแบบต้นไม้ผลิขึ้นมาดอกไม้ผลิขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะอากาศก็สิมีแดดแบบนี้ตรงนี้สิเป็นต้นองุ่นนะจ๊ะต้นองุ่นก็สิเหลือแต่กลางแบบนี้แต่ว่าเขาก็สิใหญ่ขึ้นมาอีกช่วงหน้าร้อนเมื่อกี้ที่เราเก็บองุ่นนะจ๊ะสวนองุ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องบัดทีนี้ฝรั่งน้อยก็เล่นไปเล่นมา นางก็เล่นเป็นเครื่องตัดหญ้าว่าซั่นจ้าอากาศก็เย็นจ่อยๆละจ้าพี่น้องพ่อปู่แม่ย่าก็พากันพากันทำความสะอาดสวนเนาะจ้ะตรงนี้เป็นต้นแอปเปิลเนาะจ้ะเวลาหน้าร้อนมาต้นแอปเปิลก็สิเต็มอยู่แม่ย่าเลาก็ทำความสะอาดโน่นนี่นั่นของเลางอกๆแงกๆไปตามประสาล่ะจ้ะตอนแลงมามื้อนี้คุณสามีก็สิพาไปกินอาหารไปดินเนอร์กันสองคนพ่อปู่กับแม่ย่าก็มาอยู่เป็นหมู่หลานเนาะจ้ะคุณฟาซี่ก็จองร้านอาหารอิตาเลียนไว้เนาะจ้ะบ่ได้บอกอยู่เด้อจ้าพี่น้องเซอร์ไพรส์ว่าซั่นเมนูแรกเป็นสลัดเนาะจ้ะกินคู่กับขนมปังนี่ก็สิเป็นน้ำสลัดเกลือพริกไทยไว้ถ้าปรุงสลัดที่ให้มาเนาะจ้ะแล้วก็อยู่ก็สั่งเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ noodle แหมจ้าพี่น้องแล้วก็ซอสที่ซอสจะเป็นหอยกับปลาหมึกคุณฟาชีก็สิสั่งพิซซ่าหน้าทะเลนะจ้าแต่ปลาหมึกกับหอยก็สิตอนน้อยหน่อยจ้าเขาเฮ็ดซอสสปาเกตตีแซ่บๆจ้าพี่น้องบรรยากาศภายในร้านช่วงวาเลนไทน์ก็สิโรแมนติกแล้วจ้าอยู่ก็สิสั่งไวน์ขาวกับคุณสามีมาดื่มคนละแก้วนะจ้าก็อยากถ่ายบรรยากาศภายในร้านมาให้เบิ่งอยู่เนาะจ้าพี่น้องแต่คนก็หลายหลายแล้วก็ตบท้ายด้วยขนมหวานจ้ากินข้าวแล้วก็ฟ้าวกลับบ้านหาลูกจ้าคิดฮอดเด็กๆจ้าพี่น้องก็เป็นบรรยากาศวันวาเลนไทน์ของเฮาง่ายๆสบายๆของครอบครัวเฮาเนาะจ้าการสุขสันต์วันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงขอให้มีรักดีๆนะคะรักครอบครัวรักพ่อรักแม่ทุกๆวันคือวันแห่งความรักจ้าสวัสดีค่ะ